พาแมวมาหาหมอทุกรอบต้องได้ไก่ย่างเนื้อทองทุกรอบค่ะทุกคน เธอมาแลชีวิตฉัน พาเด็กหนึ่งคน หลับมั่งไม่หลับมั่งนะคะ ไหนกันนุพาแมวค่ายอยู่ตัวหนึ่ง แมวค่ายตัวนี้ฉาดโอ้ยมีขาเธอมีขานัดเลยตั้งแต่รับมา <laughs> ทำงานไปเลยค่ะไปเลี้ยงแมวค่ะ หาเป้าหมายของตัวเองให้เจอนะคะทุกคน แล้วเธอจะรู้ว่าการที่เธอทำมาหากินเก่งนั้น มันมีผลกับคนข้างหลังยังไง <sighs> เดี๋ยวพาแมวไปหาหมอใช่ไหมเธอซื้อยาไปให้แมวที่บ้านกัน สั่งใต้ไปยาสั่งวัคซีน 1,450
สวัสดีแมว
ถ้าใครไม่รู้ว่าชีวิตมีค่าบันเรือน หาแมวมาเลี้ยงอ่ะ ไก่ย่างเจ้าดังของกระบี่ สูตรไก่ แซ่บแซ่บ ฉันนี่อยู่จริงเถอะ ฉันไม่ได้กินข้าวดีวันเนี่ย แรงรีบแต่ว่ามันตื้อ อีกงอน โดยปกติป่าเนียนฉันจะถ่ายคลิปใช่ไหมเธอ ต้องการลงประมาณว่าขำๆแต่วันนี้แมวฉันค่ายไงเธอ ฉันก็ต้องพาแมวมาก่อน กินน้อยเหรอ เห็นมาลง บางทีฉันก็ลงคลิปเก่าเธอเพราะว่าฉันทำไม่ทัน จริงๆแล้ววันฉันมีงานทำนะทุกคน แล้วก็ฉันเลี้ยงลูก แล้วก็ท่านทำคลิป ช็อตที่โบถือเห็นแบบเล็กๆน้อยๆอะ มันคือแค่ไม่กี่ชั่วโมงในชีวิตเอง จริงๆเลยชีวิตฉันแบบวุ่นวายมากเธอ หิว เธอจะเห็นลุงบ่าวฉันในคลิปบ่อยไหมเธอ เพราะฉันเลี้ยงลูกเอง 100% เลี้ยงตั้งแต่วันเกิดยันปัจจุบันนี้ นั่นน่ะเธอ ร้านไก่ย่างเจ้าดังของอร่อยจริงเธอ ฉันมาพาแมวหาหมอทุกรอบ แวะกินทุกรอบ ของหรอยจังหวัดกระบี่แหละเธอ ตื่นมาก็หิวเลยใช่ไหมลูก ของก็ ได้ ได้ กิน กิน โอเค โอ้ย ระวัง กัดเข้าไปลูก